ผมจะมารีวิวเข็มสักส่งมาให้ถึงแคนาดานะรีวิวให้แฟนเพจดูนะฮะใช้สักหนังเทียมในการสอนออนไลน์ใช้สักลูกค้าจริงๆที่แคนาดานะสักแบบไลฟ์มีคนคอมเมนต์ว่าความคมของเข็มเวลาที่เข็มลงไปที่ผิวมันจะรู้สึกถึงความละเอียดความนุ่มอันนี้คือเรื่องจริงข้อเสียของเข็มยี่ห้อ Emalla ก็คงจะเป็นสวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวเข็มสักยี่ห้อ Emalla นะครับหลังจากที่ได้ลองใช้เป็นเวลาเดือนกว่านะครับมีทั้งใช้สักหนังเทียมในการสอนออนไลน์ MIMP Tattoo Masterclass นะครับแล้วก็ใช้สักลูกค้าจริงๆที่แคนาดานะครับจากเดิมที่ผมใช้ยี่ห้อควาดอนนะครับได้ลองมาใช้ Emalla แล้วบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆนะครับคิดว่าเข็ม Emalla จะต้องเป็นหนึ่งในเข็มที่ผมหยิบมาใช้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็ต้องมีติดอยู่ในร้านผมแน่นอนนะครับวัสดุงานประกอบของเขาดีนะครับเป็นเข็มแบบพรีเมียมเข็มมีความคมมากนะครับเมื่อผมลองเทียบใช้กับควาดอนเนี่ยคือแทนกันได้เลยนะครับด้วยความคมของเข็มเนี่ยทำให้รู้สึกว่าสักติดง่ายแล้วก็ถนอมผิวนะครับรู้สึกถึงความนุ่มเวลาที่เข็มลงไปที่ผิวแล้วก็สถานขึ้นมาที่เครื่องแล้วก็มาที่มือเรานะครับเวลาเข็มคมนะครับมันจะรู้สึกถึงความละเอียดความนุ่มมันจะรู้เลยนะครับเวลาที่เราใช้สักนะฮะแล้วก็ในส่วนของงานออกแบบเข็มนะครับตรงที่จับนี่นะครับเขาทำ texture ไว้นะฮะลองมองดูนะครับมันจะเป็นมุมสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีหลุมให้เราใช้นิ้วจับเนี่ยได้สะดวกนะครับซึ่งเวลาที่เราบิดเปลี่ยนเข็มจากเครื่องนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราหมุนเข้าออกได้ง่ายนะฮะแล้วก็ที่ตัวเข็มด้านหน้านะครับมีตัวเลขบอกว่าเข็มที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสะดวกเวลาที่เราสักอยู่แล้วหมึกมันมาเลอะเข็มแล้วเนี่ยเราจะมองจำนวนของเข็มไม่ออกว่าเข็มที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นสาม ห้าหรือเจ็ดบางทีเข็มมันขนาดใกล้ๆกันนะหรือไม่บางอันก็สิบห้า สิบเจ็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับก็มักจะหยิบขึ้นมาดูนะครับว่าเลขรหัสตรงนี้นะครับที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นเลขอะไรนะครับอย่างเข็มที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นแมกนัมยี่สิบสามซึ่งแมกนัมยี่สิบสามเบอร์ ศูนย์จุดสามศูนย์ จะเล็กใกล้ๆกับเข็มเบอร์สิบเก้านะครับหรือเบอร์ยี่สิบเอ็ดพอเราเห็นเลขรหัสตัวนี้เราก็พอจะรู้ว่าเข็มที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบนะครับคือปกติตัวผมเองเนี่ยจะชอบใช้เข็มโค้งในการทำเงานะครับแล้วก็เข็มโค้งของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่โค้งไม่มากนะครับซึ่งมันทำให้เราสามารถเข้าร่องเข้ามุมนะครับเอียงเข็มตะแคงข้างได้ง่ายนะครับในส่วนของช่องว่างเล็กๆซึ่งจะต่างกับยี่ห้อทั่วไปที่ราคาไม่แพง พวกนั้นเข็มจะโค้งมากนะครับ เวลาเข้ามุมเอียงเข็มเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกนะครับสำหรับเข็มของ Emalla นะครับจะมีอยู่ สาม รูปแบบ จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม สาม ชนิด สาม รูปแบบ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะสามสเปคใหญ่ๆแล้วกันนะครับ ก็มี Emalla Elite Cartridge Needle นะครับ จะเป็นเข็มรุ่น Standard นะครับ เรียกง่ายๆว่า Standard แล้วกันเนาะก็แล้วก็จะมี Emalla Elite Pro Cartridge Needle นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พิเศษขึ้นมา ราคาจะแพงกว่าคุณภาพดีกว่านะครับ งานออกแบบการดีไซน์ก็แตกต่าง ซึ่งรุ่นที่ว่านี้ก็คือรุ่นที่ทาง Emalla ส่งมาให้ผมได้ใช้นะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายจะเป็น Emalla Elite Micro พี เอ็ม ยู นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะไว้ใช้สำหรับงาน Beauty Cosmetic นะครับ แล้วในทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะมีรุ่นย่อยๆนะครับ ให้เข้าไปดูนะครับว่ามีแมกนัมโค้งไม่โค้งเบอร์ ศูนย์จุดสามศูนย์ เบอร์ ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีรายละเอียดเบอร์ของเข็มเนี่ยหน้าตัดของเข็มเนี่ยหลายแบบมากนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ มีให้เลือกเยอะจนผมไม่สามารถอธิบายหมดในวิดีโอนี้ได้นะฮะ แล้วก็เข็มยี่ห้อ Emalla เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เด่นในเรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับ เบอร์ สามหนึ่งหก แอล นะครับ เบอร์เนี้ยเป็นสแตนเลสคุณภาพสูงนะครับ ต่างจากสแตนเลสทั่วไป ตรงที่ทนต่อสารเคมีและการกัดกร่อนนะครับ ความปลอดภัยเป็นวัสดุที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับ แล้วก็อบฆ่าเชื้อด้วยแก๊สนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า Emalla เนี่ยสามารถเทียบกับเข็ม รุ่น top ๆได้นะครับ ในเรื่องของความคมนะ แต่เรื่องของวัสดุการดีไซน์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบนะครับ บางยี่ห้อดีไซน์แบบอลังการหยิบจับง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าของ Emalla เนี่ยยังเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบอยู่นะครับ ยังไม่แบบแฟนซีมากนะฮะ แต่ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็มองด้วยตาเนี่ย build quality วัสดุงานประกอบนะครับ การ cutting พรีเมียมนะครับ เป็นของพรีเมียมนะฮะ ไม่ใช่ของราคาถูก สำหรับข้อเสียของเข็มยี่ห้อ Emalla ก็คงจะเป็นในเรื่องของการแกะนะครับ แยกออกอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยผมมองว่ามันแกะยากไปนิดนึงนะครับ ซึ่งหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็แกะยากแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าอยากให้แกะง่ายนะครับ จะแนะนำนิดนึงว่าให้พับแบบนี้นะครับ แล้วค่อยดึงออก มันจะหลุดง่าย ต่างกับการดึงออกตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนะครับ ตอนที่สักหนังเทียมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากสีดำก่อนละกัน ฝาที่หนึ่งเป็นดำสนิทนะครับ ส่วนฝานี้เป็น ดำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฝานี้เป็นดำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้ไฟที่ สี่จุดสอง ขอบคุณเข็ม Emalla นะ ที่ส่งมาให้ถึงแคนาดานะครับ ก็ไหนๆส่งมาแล้วก็ต้องเอามารีวิวให้แฟนเพจดูนะฮะ เข็มคมมากนะครับ ลงปุ๊บติดปั๊บเลยนะ ผมสักแบบไลฟ์นะครับที่ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าเข็มเนี่ยลงไปปุ๊บเงาเนียนนุ่มเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับคือถ้าเข็มไม่ดีพอเนี่ยเวลาลงไปเนี่ยเงามันจะเนียนได้ยากแต่ถ้าเป็นเข็มที่ดีนะครับเวลาปาดไปเนี่ย มันคมมันผ่านเลย เงามันจะออกมานุ่มได้ง่ายนะครับยกตัวอย่างรอยสักหน้ากากอัญญาที่ผมได้ทำนะครับในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะฮะหน้ากากอัญญาเนี้ยจะเป็นวิดีโอที่อยู่ในการเรียนการสอน MIMP Tattoo Masterclass สำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนออนไลน์ MIMP Tattoo Masterclass ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์นะครับจะมีลิงก์ไปที่เพจเว็บไซต์แล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในนั้นกันนะครับสำหรับการสักผิวคนจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ราคาไม่แพงนะครับว่าความคมลักษณะเข็มเนี่ย ต่างกันยังไงนะครับ วัสดุนะครับ งานประกอบ ด้านข้างนะครับบริเวณนี้ที่ผมบอกว่ามันช่วยทำให้ จับแล้วก็บิดเปลี่ยนเข็มได้ง่ายนะครับ ลองดูความต่างนะครับวัสดุงานประกอบ อันนี้เป็นยี่ห้อ Emalla นะครับ ส่วนอันนี้เป็นยี่ห้อทั่วไปที่ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ด้านในนะครับ อันนี้คือด้านในนะฮะ คิดว่าที่เวลาสักแล้วรู้สึกนุ่มเนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากยางตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันต่างจากยี่ห้ออื่นเลยนะครับ เวลามันทำงานแล้วโดนผิวเนี่ย ยางเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่านุ่มนะครับ การเด้งกลับของมันนะครับ ผมคิดว่ายางเขาเนี่ยคุณภาพดีนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ เข็มด้านข้างนี่นะครับ ไม่ถ่างมากนะครับ บางยี่ห้อตรงเนี้ยถ่างมาก ทำให้ทำเงายากนะครับ อันนี้เขาไม่ทำถ่างมาก เดี๋ยวลองมาดูเข็มที่เบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ นี่นะครับ ยางคือสิ่งสำคัญที่ทำให้มันนุ่มนะครับ แล้วก็ดูความคมของเข็มนะครับ เดี๋ยวจะลองเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งดูนะครับ กล้องอาจจะถ่ายเรื่องกล้องตัวนี้อาจจะถ่ายความคมไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยี่ห้อ Emalla นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ความคมของสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแกะของควาดอนมาเทียบให้ดูเลยนะครับ เข็มควาดอนนี่คือเป็นเข็มยี่ห้อดังมากนะครับ ลองเทียบในเรื่องของวัสดุนะครับ งานออกแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแกะของควาดอนออกมาเทียบดูนะครับ อันนี้ของ Emalla นะครับ แล้วก็อันนี้ของควาดอน เวลาแกะนะครับ ขอบมันจะไปชนกับกระบอกนะครับ ขอบเข็มมันอาจจะเบี้ยวไปนิดนึงนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ ดูหน้าตรงนะครับ แล้วก็ดูด้านข้าง การเชื่อมของเข็มนะครับ วัสดุนะครับ ยางที่ใช้ หลังจากที่ดูแล้วคิดยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่ามีความต่างยังไงบ้าง ดูด้วยวิดีโอเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่เท่ากับที่ตาเห็น เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นชัดๆได้ขนาดนั้น แนะนำว่าต้องลองนะครับ แล้วก็ลองหาดูว่าในไทยเนี่ยมีใครมีขายไหม ถ้าหาไม่ได้นะครับ ก็ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้คิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกดกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ
Oh my God.
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามวิดีโอ วิดีโอใหม่ของผมด้วยนะครับ